มาดูเรื่องนี้ครับท่านผู้ชมฮะ พิธีอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วนะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ มกราคมเพิ่งจะมีพิธีสมโภชไปนะครับท่านผู้ชมฮะก็เป็นการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยเนี่ยครับท่านผู้ชมฮะก็ยังสามารถไปร่วมสักการะกันได้อ่าอันนี้เป็นวัน ที่มีพิธีสมโภชใช่ใช่เพราะว่าตรุษจีนเนี่ยคนก็เข้าวัดทำบุญอะไรกันอยู่แล้วเนาะ
ตรุษจีนไหมคะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเขี้ยวแก้วอย่างที่เราทราบว่าอัญเชิญมาจากจีนนี่ก็เลยจัดพิธีสมโภชแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็จัดกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปสักการะพระเขี้ยวแก้วนะครับก็จะจัดไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แป๊บเดียวเองนะเพราะว่าอัญเชิญมาช่วงธันวาคมเนาะ
ค่ะ
เออธันวาคมก็ตั้งแต่ต้นเดือน นะฮะแล้วก็เนี่ยมกรานี่จบไปหนึ่งเดือนละแล้วก็เหลืออีก สิบสี่ วันนะฮะที่พระเขี้ยวแก้วจะประดิษฐานอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยนะฮะจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
นี่เป็นงานที่เรียกเราเรียกว่างานสมโภชพระเกี้ยวแก้ว เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีนก็มีการสวดมนต์โดยพระภิกษุสงฆ์ของจีนเสร็จดังนั้นเราก็มีการสมโภชเชิดสิงโตแล้วก็มีการแสดงนาฏศิลป์ผสมผสานประเพณีวัฒนธรรมทั้งของจีนและของไทยเข้าด้วยกัน นะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเนื่องในโอกาสที่เรา นะเชิญพระเกี้ยวแก้วมายังประเทศไทย
ขอบคุณคณะทำงานผู้จัดงาน และก็จิตอาสาทุกท่านนะคะ ที่ทำให้งานมันโฟลว์ไปได้ดีขนาดนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ประทับใจนะครับดีใจที่มีโอกาสมาร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณคณะผู้จัดนะครับที่ทำให้พุทธศาสนิกชนได้มาร่วมกันนะเวียนเทียนนะครับแล้วก็ได้มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วกันนะครับ